ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว มาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟัง พระธรรมคำสั่งสอนที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า เหตุให้ อายุยืน คนเราโดยมากก็ปรารถนาที่จะให้มีอายุยืนยาวด้วยกันทั้งนั้น แต่ว่า ในทางพุทธศาสนาก็ได้ให้ ความรู้หรือว่าให้คำสอนว่า คนเราที่จะมีอายุยืนยาวได้นั้นต้อง ต้องประกอบ ไปด้วยการ ทำตัวทำตนให้ เป็นอย่างไรถึงว่าจะอายุยืนยาวได้ ไม่ใช่ว่าเราเพียงแต่ว่าปรารถนาจะให้อายุยืนยาวแต่ว่าการกระทำใน ปัจจุบันเนี่ย เราก็ไปทำให้ อายุเราไม่ยืนยาว ด้วยการกระทำของเรา หรือว่าด้วยเหตุต่างๆที่จะ นำพามา ทีนี้เหตุให้อายุยืนยาว ในทางพุทธศาสนาท่านก็ได้กล่าวเอาไว้ว่า อย่างในประการแรกท่านก็กล่าวว่า สัปปายะการีโหติ กระทำตนให้สบาย การ ทำตัวทำตนให้สบายในที่นี้ก็คือ ก็ต้องรู้จักการ ดำเนินชีวิต ไม่ ทำตนเองให้ ทำงานหนักเกินไป หรือว่า ทำตนให้ อัตคัดขัดสน บริโภคของที่ไม่ดีต่อสุขภาพอย่างนี้เป็นต้น การกระทำตนให้สบายก็คือ อย่างน้อยอาหารก็ต้อง กินให้ครบห้าหมู่แล้วก็ ทำ สุขภาพจิตให้มีความ รื่นเริงผ่องใส ไม่ไม่เครียด นี่เป็นการกระทำตนให้สบาย ฉะนั้นคนเราถ้า มีความสบายทั้งกายทั้งใจแล้ว อายุก็ยืนได้ ก็คือไม่เครียดแล้วก็ไม่ กินอาหารที่ทำลายสุขภาพตนเอง กินอาหารให้ครบห้าหมู่ ในประการที่สองสปาเย มาต่างนะ ชานาติ รู้จักประมาณใน ความสบาย ถ้าเรา อยู่สบายมากเกินไปก็ทำให้อายุสั้นได้ อย่างเช่น บางคนอยู่ในห้องแอร์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ได้รับอากาศที่เป็นธรรมชาติ ก็ทำให้สุขภาพไม่ดีได้ ฉะนั้นการทำตนให้ อยู่ในความสบายมากเกินไปไม่รู้จักประมาณยับยั้งเนี่ย ถ้าเราอยู่ในห้อง อับห้องทึบอยู่ในห้องแอร์ตลอดเวลาแล้วเราคิดว่านั่นแหละเป็นสิ่งที่ดี แต่การอยู่ใน สิ่งที่สบายเหล่านั้นมันทำให้ บั่นทอนชีวิตของเราไม่ให้ยืนยาวนั่นเอง ในประการที่สามปริ นาตะ โภชีจะโหติ บริโภคอาหารที่ย่อยง่าย เราก็ดูอาหารที่ย่อยง่ายไม่ว่าจะเป็น พืชผักผลไม้ ในการบริโภคเราก็ต้องรู้จักประมาณในการบริโภคว่าอาหารชนิดใดที่ย่อยง่ายและอาหารชนิดใดที่ย่อยยาก ก็มีส่วนที่จะทำให้สุขภาพของเราดีได้นั่นเอง ทำให้อายุของเรายืนยาวได้นั่นเอง ในประการที่สี่กาละจารีจะ เที่ยวเป็นเวลา ก็คือรู้รู้จักเที่ยว หรือว่าการไปเที่ยวถ้าไปเที่ยวกลางวันก็ดีแต่ว่าถ้าไปเที่ยวกลางคืนก็ทำให้อดหลับอดนอน ทำให้เสียสุขภาพ หรือว่าการเดินทางในเวลากลางคืน ก็ทำให้เสียสุขภาพ ในการเดินทางมากๆต้องนั่งล้างขดล้างแข็ง อยู่ในยานพาหนะอยู่มากๆก็ทำให้เสียสุขภาพได้ ฉะนั้นท่านจึงบอกว่าให้เที่ยวเป็นเวลา อายุเราจะได้ยืนยาวได้ ในประการที่ห้าพรหมจารีจะก็คือ ประพฤติดุจพรหมจรรย์ ก็คือ ไม่ยุ่งเกี่ยวในกามคุณนั่นเอง เพราะการยุ่งเกี่ยวในกามคุณก็ทำให้สุขภาพของเราไม่ดีไปด้วยนั่นเอง นี่เป็นหลักของเหตุที่ทำให้อายุ ของเรายืนยาวได้ อาตมาภาพก็นำหลักธรรมมา ให้ญาติโยมได้พินิจพิจารณา ถึงเหตุที่ทำให้อายุยืนยาว อาจจะได้นำไปประพฤติปฏิบัติ ถ้าเราปรารถนาที่จะมีอายุยืนก็ปฏิบัติตามคำสั่งสอนในทางพุทธศาสนา ก็จะได้อายุยืนตามความปรารถนาเจริญพร